สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินลูกชิ้นนะคะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวให้ดูนะคะ เพราะว่าทำงานยุ่งทั้งวันเลยค่ะ ติดภารกิจ
ขอบคุณ
กับกินกับน้ำจิ้มซีฟู๊ดอุ้ยถ้วยใหญ่มองไม่เห็นเลย มาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน
อยากกินข้าวเหนียวจัง
อันนี้กะหล่ำปีนะคะ ผักเยอะมากเลยค่ะ ผักสลัด นี่ค่ะ
ทำไมมันไม่มีเสียงเลย
มากินกับทีมงานครัวเตาฟืนนะคะ แปมแปมกินไหม
อยากกินข้าวเหนียวอย่างเดียว กินยังข้าวเหนียว อาบน้ำหรือยังเนี่ย
สลัด อันนี้อะไรนะ ไส้กรอก
ไส้กรอกข้าว
ไส้กรอกข้าว
เอาใครมีขาย
วันนี้พาเพื่อนๆมากินง่ายๆ ลูกชิ้นทอด เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ กินกับผักหลายๆอย่าง แซ่บบ่ แซ่บ
ทำไมบางที่จริงจัง
เราอยู่ไข่เอาไหม
เอาแค่นิดเดียวพอค่ะ
สะระแหน่สวยเนาะ ใบเบ้อเร่อเลยอะ
บรรยากาศตอนเย็น หลังเลิกงานนะคะ ช่วงนี้ติดภารกิจ ติดภารกิจหลายอย่างก็เลยไม่ได้ทำให้เพื่อนๆได้ดู
มีของขวัญด้วย มีของขวัญด้วย ดูสิว่าอะไรที่
ลูกสาวบอสมายืนให้กำลังใจ ลูกชิ้นเนื้อ
อร่อย
ไข่ดาวห้าฟอง <laughs> เหลือสอง เพื่อนๆได้อะไรกินเนาะ วันนี้ครัวเตาฟืนไม่ได้ทำกับข้าวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำกับข้าวให้เพื่อนๆได้ดู
FC คนไหนอยากให้เราทำแกงหยวกกล้วยใส่ปลาย่างให้ดูนะคะ อะไรนะ
คอมเมนต์เหรอ
เออ เม้นต์มาบอกเลยค่ะ
เพื่อนๆเห็น ต้นกล้วยที่อยู่ข้างหลังไหมคะ
มันเป็นกล้วยป่า เรียกอีกอย่างนึงก็คือกล้วยหก หยวกนี่จะอร่อยหวาน อยากให้ FC ได้กินมากเลยค่ะ ขาวเลยนะข้างในน่ะ
เอามาทำแกงผัด
เออ
หรือว่าเอามาทำหมกก็ได้
แกงกะทิก็อร่อยนะ
หมกใส่หมูสามชั้น กล้วยป่าค่ะ กล้วยหก
มันจะอร่อยกว่า พวก กล้วยน้ำว้าเนาะ ผัดพริกแกงใส่หมูสามชั้นนี่อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้เราก็ปลูกเองนะคะ นี่ทุกคน
<chuckles>
ขึ้นช่ายค่ะ
ไป
ลูกน้องมาขอกิน
กลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปแล้วก็มา กลับบ้านไปที่นี่กลับบ้านไป
ลูกสาวบอสนะคะ
เสียงแจ้วแจ้ว
เสียงเด็กๆแต่ว่า น้องเขามากินด้วยไม่ได้นะคะว่าเพราะว่าน้องเขากินเจ
จากคนขับรถ จากคนขับรถ มันเอ๋ ไม่รู้จัก หนูได้เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตา น้องยูนิคอร์นผู้หญิง
กินกับผักสลัดกรอบๆ
แล้วก็ อะไรนะ ตุ๊กตาแล้วก็ไดโนเสาร์ผู้หญิง แบบนั้นแหละดีมากเลย ทำยังไงไม่ทำนั่นเป็นขั้นเหลือ ใครชุดนอนคุณคะ ชุดนอนของพี่อยากมันนุ่ม ชุดนอนที่มันนุ่ม ชุดนอนของพี่มันนิ่ม ของหนูมันแข็งมากเลย
ทำไมมันถึง
ฮะ ทำยัง เฉย
อันนี้คืออาหารเย็น
<laughs>
<chuckles> คือปกติก็จะไม่ค่อยกิน ข้าวเย็นกันนะเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก็อ้วนนะคะ <laughs> ไม่มีใครผอมเลยสักคน
<chuckles>
สำหรับคลิปนี้
ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเหนื่อยยิ่งกินเยอะอืม
สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับเมนู ลูกชิ้นทอดนะคะ ลูกชิ้นทอดแล้วก็ผักมาเป็นสวนเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าเราทำงานอยู่ที่ฟาร์มผักนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรหรือว่ามากินเมนูอะไร เดี๋ยว ค่อยมาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน ของพวกเรา ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย